อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน น้องๆหลาน ที่ มีใจประสงค์ อยากจะทำเรือจำลอง นะ อยากจะได้จำลอง แต่ก็ยังไม่สันทัดเท่าไหร่อ่า ก็ยังไม่สันทัดเท่าไหร่ก็ โอเคอยากทำมาพูดง่ายๆนะ ก็อยากทำ ก็ มา ปรึกษาอาจารย์จวบได้ครับ นะมาปรึกษาอาจารย์จวบได้ครับทุกเวลา อ่า ก็ ราคา แบบเรือประมงสี่สิบห้าแผ่น แบบนี้สี่สิบห้าแผ่นนะครับ นี่วัฒนาการใหม่แล้ว อ่าอาจารย์จวบวิวัฒนาการใหม่คือว่าซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องไปออกหัวคิดไอ้นี่จะทำยังไงนึกยังไงว่ายังไงมันมีแบบไว้เสร็จเรียบร้อยเลยถ้าปะภาพปะภาพเลือกกำไม้ ทำไปได้เลยนะทุกแผ่นสี่สิบห้าแผ่นอย่างต่ำนะอย่างต่ำ อ่าอะไรก็อ้าวไม่เกินเนี่ยไม่เกินนี่ฝ่าไม่เกินสี่สิบห้าแผ่นนะนะไม่เกินสี่สิบห้าแผ่นก็อยู่ในนี้ประมาณสี่สิบ สี่สิบสามแผ่นสี่สิบสี่แผ่นสี่สิบห้าแผ่นนี่แหละนะ สอนรวมไม้และวัสดุในการประกอบทำ คือคือซื้อแบบไปแล้วซื้อไม้ไปด้วยก็ อ่าสอนด้วยนะสอนนี่นี่มือใหม่เลยนะมือใหม่เรียกมือใหม่หัดขับ อืม ก็ ทำหน้ากรอบทำก็เดินไม่สนเนี่ยไม่สนอเมริกานี่นะครับไม่สนนอกปลวกไม่กินรับประกันได้ว่าปลวกไม่กินฝังดินยังไงมันก็ยังไม่ยังอยู่เหมือนเดิมขุดมาเหมือนเดิมนะปลวกไม่กินแม่น้ำยามเยี่ยมยอดมาก ความยาวของเรือหนึ่งเมตรอ่ะราคา เจ็ดพันห้าร้อย นะ อ่านี่ของวัสดุพร้อมหมดสอนด้วยสอนด้วยอะไรด้วยอธิบายด้วยโอ้โหเมื่อยเมื่อยปากเมื่อยคอกันเลยวะพูดง่ายๆแต่ไม่บน <laughs> อ่า ศูนย์เจ็ดสิบห้าเซนเจ็ดสิบห้าเซนอ่ะพูดง่ายศูนย์เจ็ดเซน นี่ห้าพัน ยาวเจ็ดสิบห้าเซนพันเอ่อเจ็ดสิบห้าเซนนี่ห้าพัน ถ้ายาวห้าสิบสองเซนก็สามพันเก้านะสามพันเก้านี่วัสดุพร้อมนะฮะมีกาวมีเกลียวมีอะไรมีฉากไม้เสร็จมีฉากพับเพิ่มไม่เสร็จเรียบร้อยนะ เนี่ยสนใจก็ ไอ ดี ไลน์อ่าเปียกแปดแปดเก้าเก้านะครับโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก สี่ครับนะอ่าเนี่ยสนใจก็ได้เลยรวมทั้งหมดอะรวมสี่สิบห้าแผ่น อ่ะทำไมสี่สิบห้าแผ่นมันมีอะไรบ้างอ่ะอ่าถ้าสงสัยนี่ครับเนี่ยยังแบบแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมีหมดนะมีหมดมีทุกอย่างหมดเลยอ่า เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง และรวม และและนะ ซื้อแบบอย่างเดียว ไม่สอนไม่มีวัสดุอะไรทั้งสิ้น ท่านซื้อแบบผมผมไปอย่างเดียวซื้อแบบไปอย่างทำได้เลยก็สี่สิบห้าแผ่นเหมือนกัน นะประกอบได้ตามใจนึกตามรูปแบบที่ผมเขียนไว้นั่นแหละ นะ อ่าไม่มีวัสดุเช่นไม้มีแบบเรือทุกชนิดให้ท่านเลือก เรือทุกแบบ ท่านจะเอาเรืออะไรได้ทั้งนั้นนะครับนะ อ่าทั้งทุกอย่างมันจะมีแบบประกอบให้หมดแม้กระทั่งไม้แผ่นไหนแผ่นไหนเลื่อยยังไงแบบไหนเนี่ยจะมีให้หมดนะทุกแบบแบบแปลนไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าแผ่นนะ มาประกอบเองโดยไม่ต้องกังวลว่าจะทำไม่ได้นะราคาขนาดความยาวของแบบก็แต่ละแบบก็ ยาวหนึ่งเมตรก็ราคาพันห้านะยาวหนึ่งเมตรอ่ะพันห้า เจ็ดสิบห้าเซนนะก็ราคาหนึ่งพัน อ่าห้าสิบสองเซนก็คือราคาแปดร้อยนะนี่ครับเป็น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 แบบเป็นที่คิดค้นขึ้นมา อ่า มีทุก ทุกแบบช่วยที่ที่เราจะทำที่มันอยู่ในเรือเนี่ยนะแม้กระทั่งไอ้พุก ที่จะเสียบ อ่าก้านเรืออะไรต่ออะไรทุกอย่างมีหมดมีบอกให้หมดนะครับ อ่า เดี๋ยวดูแบบว่าทำไมมันมันเยอะขนาดนั้นมีอธิบายให้ฟังครับ นี่ครับ ก็ถ้าเป็นแบบเรือประมงก็หุ่นอย่างนี้แหละครับรูปทรงก็มันจะอย่างนี้แต่ว่าฉีกแนวได้หมดครับ ฉีกแนวกันสมัยเก่าก็มีสมัยเก่ารูปแบบสมัยเก่ารูปสมัยใหม่อ่ารูปทรงตัวเรือแต่ว่าไอ้ส่วนเก๋งเรืออะไรตรงนี้ท่านก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนแปลงเอาเองอ่าตามแต่จันสะดวกใจนึกว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรือรุ่นใหม่ๆนี่มันฉีกฉีกแนวไปมากแต่ว่าโครงสร้างของเราเนี่ยเนี่ยสำคัญที่สุดคือโครงสร้างนะโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรืออ่าเรือไอ้รูปเรือนี่ครับแต่ละอย่างแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะก็ ก็ว่ากันไปตามรูปแบบครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมต้องสี่สิบห้าแผ่นมันมีอะไรบ้างอะฮะ <coughs> ก็เช่นอย่างเงี้ย เนี่ยรู้ไหมเนี่ยเนี่ยเป็นหนึ่งแผ่นแต่ว่า มันก็จะแยกออกมาว่าไอ้นี่กระดูกงูท่อนหัวท่อนท้าย มาต่อกันยังไงแบบไหนนะนี่เส้นตะเกียบตัวเก็บมันก็มีของมันแผ่นหนึ่งอ่าเป็นแผ่นหนึ่งอ่าหางปลาก็มันก็มีอีกแผ่นหนึ่งอะไรประเภทนี้มันมีจะมีบอกหมดโขนก็โขนส่วน หมอนท้ายหมอนหมอนหัวเพราะมันจะมีบอกหมดเลยครับของแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะมันจะมีบอกหมดเพราะว่าท่านไม่ต้องงุกไม่ต้องกลัวงงเลยอ่าซื้อไปแล้วทำแล้วทำได้โดยไม่ต้องปรึกษาใครเลยทำได้หมดนะครับ อ่าเช่นเก่งเนี่ย เช่นเก๋งเนี่ยนะครับ มันมีทั้งหน้าทั้งหลังกลางวิธีการสอดแทรกไม้ยังไงแบบไหนเราอธิบายหมดนะในในในรูปแบบของมันนะมันมันจะมีรูป อ่า รูปทรงของมันละอยู่ไหนแล้วก็เรือมันจะต้องอ่าโค้งโอนเอ็นขนาดไหน อันนี้เรามีแบบบอกแบบบอกหมดเลยครับนะนี่เอาคร่าวๆอ้าวอย่างกงอย่างเงี้ย กงนี่กี่ตัวแล้วเนี่ย อันนี้เราไปทำคู่ไม่ได้นะต้องแผ่นหนึ่งเพราะเรือมันใหญ่อะนะ ก็แผ่นหนึ่งอ่ะแผ่นหนึ่งก็กงหนึ่งอ่ะนะกงหนึ่งก็แผ่นหนึ่งแหละอ่ากงกี่ตัวสามสิบตัวก็สามสามสิบแผ่นแต่ไม่ใช่อย่างนั้นกงสามสิบตัวก็สิบห้าคู่ก็สิบห้าแผ่นแหละอ่าสิบห้าแผ่นแล้วตัวกงตัวไอ้ตัวโขนกระดูกงูแล้วไอ้ตัวนี้อะไรมันมีเฉพาะไอ้ตัว อ่าผัง อ่า ไอ้ top เนี่ยด้าน top ของเรือเนี่ยอยู่วางเก๋งยังไงเสาเก๋งยังไงแบบไอ้ ห้องเย็นอยู่ยังไงแล้วขนาดไหนฟางยาวเท่าไหร่มันมีตัวเลขบอกมันเลยมันมีตัวเลขบอกหมดเลยครับนะเนี่ยในสี่สิบห้าแผ่นเนี่ยอยู่ในพวกนี้อยู่แต่ละแผ่นแต่ละแผ่นมีตัวนี้ครบอ่าครบหมดครับนะเนี่ย เนี่ยกงแต่ละอันแต่ละอันแต่ละตัวต้องมีซ้ายมีฝาไม่มีต้องมามาจะมาเลื่อยกันเอ่อ แยกอะไรจากกันเรียกตัวใครตัวมัน ฝาก็ฝาซ้ายก็ฝาวิธีการชนมันอ่ากันแบบไหนยังไงนะนี่ครับ มีบอกหมดแหละ เห็นไหมเนี่ย วิธีการประกอบกง ประกอบแบบยังไง มีขั้นตอนบอกหมดนี่ไม่ใช่ว่าเอากงมามาวางกับเนี่ยแล้วก็ไม่มีมันต้องมีการบังคับตรงนี้ส่วนตรงนี้ว่าไอ้ตรงนี้จะไปอยู่ตรงไหนส่วนฟังๆของตัวตัวเนี้ยมันอยู่ที่อะไรอ่าเนี่ยตัวไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรตัวไม้อันนี้เป็นไม้ประกับ มันมีบอกหมดเลยครับอ่าตัวนี้ตัวกง อ่าไอ้นี่ตัวพุกยึด ยึด กงเนี่ยตำแหน่งกงมันอยู่ที่ไหนแต่อะไรอยู่มีมีบอกหมดครับอ่า นี่นี่คือปีวานการใหม่ที่เราเราอ่าอาจารย์ประจวบเป็นคนคิดค้นขึ้นมาทำเพื่อให้เกิดความสบายใจอ่าอ่าสบายใจไปสมันสมองไม่ต้องมานั่งคิดอะไรอ่าคือฟังแบบไม่ได้ก็ทำเลยนี่อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ แล้วก็ ท่านที่สนใจในแต่ละการอ่าเว้ยเขาสอนก็ยังไงหรืออาจารย์แต่สอนในไลน์สอนยังไงอ้าวเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง นี่ครับวิธีสอนในไลน์เราจะมีบอกอันการสอนนี่มันง่ายครับสอนในไลน์นี่มาเพราะว่าเราส่งภาพปั๊บอธิบายส่งวิดีโอไปได้ทันทีได้รู้ทันทีเลยแล้วก็ไม่มีการที่ว่าอาอาจารย์ไม่ว่างนะตอนนี้ไม่มีครับไม่มีอ่าเรียนตรงไหนได้ทั้งนั้นนะนี่แหละครับเป็นวิวิวัฒนาการของอาจารย์ประจวบใหม่ใหม่เลยครับอ่า ครับสนใจก็อย่าลืมนะครับนี่ ไอ ดี paek แปดแปดเก้าเก้า ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เก้าสามหกสี่ครับ ก็ ก็มาไลน์มาคุยกันได้ครับนะ